แค่คุณกดโทรมา NBT มีคำตอบให้คุณ
กลับมาในช่วงสินค้าดี NBT ช่วยขายนะครับ วันนี้จะพาคุณผู้ชมมาดูผลิตภัณฑ์สมุนไพรออร์แกนิกแบบรักโลกครับ ที่จะทำให้สุขภาพของเราดีขึ้นแบบไม่กระทบกับสิ่งแวดล้อมครับ จากกลุ่มวิสาหกิจชุมชนโลกยิ้มจังหวัดสุพรรณบุรี สวัสดีทั้งสองท่านครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
พี่รถครับเล่าถึงที่มาก่อนเลยฮะว่าทำไมกลุ่มของเราเนี่ยจึงเน้นเป็นสมุนไพรไม่ใช่สมุนไพรธรรมดาด้วยนะ เป็นแบบออร์แกนิกด้วย
ค่ะ แต่เดิมอะค่ะจริงๆแล้วกลุ่มวิสาหกิจชุมชนโลกยิ้มอะค่ะก็จะมีปณิธานเกี่ยวกับเรื่องของการรักโลกการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมแล้วก็ในเรื่องของการนำสมุนไพรที่มีอยู่ในชุมชนเองเนี่ยค่ะมาก่อให้เกิดประโยชน์ ทั้งนี้ทั้งนั้นเราก็ไปดูเกี่ยวกับเรื่องของปัญหาสุขภาพของคนในชุมชนเองอะค่ะก็จะมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของผดผื่นคันแล้วก็ปวดเมื่อยเนื่องจากว่าส่วนใหญ่ในชุมชนจะเป็นกลุ่มของผู้สูงอายุละนะคะทีนี้ก็เป็นโจทย์ของกลุ่มว่าจะไปทำยังไงดี
ครับ อืม ครับ อา
เป็นลักษณะของการไปสืบค้นข้อมูลนะคะว่ากลุ่มกลุ่มของสมุนไพรที่มีอยู่ในชุมชนเนี่ยค่ะกลุ่มไหนบ้างสามารถไปตอบโจทย์เกี่ยวกับเรื่องของอาการแพ้คันผดผื่นนะคะก็จะได้เป็นกลุ่มของตัว
ครับ
หลังจืดแล้วก็ย่านาง
อา
อันนี้ก็ก็เป็นลักษณะของการนำข้อมูลตรงนี้ค่ะเข้ามาคุยกันกันในกลุ่มนะคะแล้วก็ไปหาข้อมูลอื่นๆอย่างเช่นศูนย์อุตสาหกรรมภาคแปด
ครับ
ก็คือไปเข้าร่วมโครงการเกี่ยวกับเรื่องของการพัฒนาผลิตภัณฑ์เพื่อให้ออกมาเป็น
อืม
สบู่ที่สามารถชำระล้างทำความสะอาดโดยที่เราเน้นเกี่ยวกับเรื่องของตัวน้ำมันมะพร้าวออร์แกนิก
ครับ
นะคะเป็นกลีเซอรีนที่เป็นออร์แกนิกเลยแล้วก็นำสมุนไพรที่มีอยู่เนี่ยค่ะมาผสม
อืม อา
พอได้มาเป็นข้อมูลปุ๊บเนี่ยค่ะประเด็นก็คือเราไม่อยากใช้สารเคมีละ
ครับ
เราก็จะไม่เติมสี
อืม
แล้วก็ไม่ใช้เกี่ยวกับเรื่องของสารกันเสีย
ครับถ้าสังเกตผลิตภัณฑ์หลาย
เพราะฉะนั้น
ๆ อย่างเนี่ยก็จะเป็นสีธรรมชาติ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
อา จุดเริ่มต้นก็คือเราไปดูว่าปัญหาของคนในพื้นที่โดยเฉพาะกลุ่มผู้สูงอายุนี่เขามีอาการปวดเมื่อย แล้วเขาต้องการที่จะใช้เป็นสมุนไพร
ด้วย
แต่ว่าสมุนไพรธรรมดาเนี่ยไม่ได้ ก็คือต้องเป็นสมุนไพรที่
เป็นออร์แกนิก
ออร์แกนิกมันไม่ทำลายสิ่งแวดล้อม แล้วก็ไม่ส่งผลกระทบต่อผู้ใช้ด้วยใช่ไหมฮะโอ้โหที่มาแบบสุดยอดน่าสนใจมากๆฮะ
ใช่ ใช่ค่ะ
แล้วหน่วยงานราชการเองในพื้นที่เนี่ยฮะสำนักงานจัดหางานจังหวัดสุพรรณบุรีเข้ามาให้ความช่วยเหลือกลุ่มนี้ยังไงบ้างครับ
ค่ะ ค่ะ ก็ในส่วนของสำนักงานจัดหางานจังหวัดสุพรรณบุรีของเรานะคะ โดยภารกิจหลักใหญ่ของเราก็คือจะเรื่องเกี่ยวกับการส่งเสริมอาชีพให้คนมีงานทำมีรายได้นี่คือจุดเป้าหมายหลักนะคะ
อืม ครับ
และเราก็ได้หาข้อมูลแล้วก็คิดว่าในกลุ่มของกลุ่มโลกยิ้มตรงนี้จะเป็นกลุ่มที่มีศักยภาพสูงแล้วก็พร้อมเป็นพื้นฐานของของการที่จะเราจะเอาโครงการเพิ่มอาชีพเพิ่มรายได้ฝึกอาชีพตรงนี้เข้าไปโดยในส่วนของสำนักงานจัดหางานจังหวัดสุพรรณบุรีของเราเนี่ยที่เราให้ก็คือเราจะให้ในเรื่องของงบประมาณโดยกรมการจัดหางานนะคะเป็นผู้ที่
ครับ
ให้งบประมาณตรงนี้ ในส่วนตรงงบประมาณตรงนี้เนี่ยจะเป็นค่าใช้จ่ายให้ทุกอย่างเลยในการฝึกอบรมทั้งหมด
ครับ
นะคะและอีกส่วนหนึ่งไม่ว่าจะเป็นการอบรมแล้วในระหว่างฝึกเนี่ยเราก็ยังมีเกี่ยวกับในเรื่องของวัสดุระหว่างฝึกให้หมดเลยอาหาร
อ่า
ค่าวิทยากรหมดเลยนะคะและเราก็ยังคิดว่าเอ๊ะยังไงเราก็น่าจะมีในส่วนของวัสดุหลังฝึกให้กลุ่มไว้ขับเคลื่อนด้วยนะคะก็จะมีตรงนี้และอีกส่วนหนึ่งที่เราเข้าไปร่วมในการส่งเสริมแล้วก็ผลักดันช่วยให้กลุ่มก่อเกิดก็คือในเรื่องของตลาด
ครับ ครับ ครับ
ซึ่งมีหน่วยงานในส่วนของภาคราชการของเราโดยหลักใหญ่ก็คือพัฒนาชุมชนจังหวัดซึ่งจะมีในส่วนของพัฒนากรในส่วนของแต่ละอำเภอสิบอำเภอของจังหวัดสุพรรณบุรีแล้วก็ยังมีในส่วนของกองส่งเสริมการมีงานทำกรมการจัดงานซึ่งเป็นตัวกองหลักดูหน้าที่ในส่วนของงบประมาณแล้วก็โครงการตรงนี้นะคะเขาก็จะมีโครงการอาชีพมหกรรมอาชีพหรือเกี่ยวกับเรื่องการมีการขายต่างๆในงานเหมือนเมืองทองอย่างนี้นะคะก็ก็จะสนับสนุนในส่วนของสำนักงานจังจัดหางานจังหวัด
ครับ ครับ ครับผมก็คือดูหมดเลยตั้งแต่จัดฝึกอบรม
ทั่วประเทศอยู่แล้วค่ะ ใช่ค่ะ
นะฮะฟรีทุกอย่างให้องค์ความรู้มีวัสดุอุปกรณ์ให้
ใช่ค่ะ ค่ะ
อบรมเสร็จปุ๊บออกมายังต่อยอดได้สร้างรายได้ให้กับคนในกลุ่มของเราได้
ค่ะยอดได้ ค่ะ
ใช่ค่ะ
นะฮะ แล้วก็มีช่องทางการตลาดให้ด้วย
ค่ะ
ค่ะ
นะของเราออกมาแล้วต่อยอดมาเป็นผลิตภัณฑ์เยอะแยะมากมายเลย เดี๋ยววันนี้โชว์ให้คุณผู้ชมดูฮะ
ค่ะ
ผลิตภัณฑ์เด่นๆของเรานะฮะ เริ่มจากอันไหนดีฮะ
อ่าจะเป็นตัวแรกเลยค่ะ อันนี้จะเป็นที่
ชูโรงเลย
ที่อย่างที่บอกอะค่ะ
ครับผม
จะเป็นกลุ่มของเอ่อรังจืด
ค่ะ
รังจืดสรรพคุณของเขาเนี่ยค่ะ
อ่า ครับ
เยอะมากๆอยู่แล้วเกี่ยวกับเรื่องของล้างสารพิษเพราะฉะนั้นตอบโจทย์ปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของผดผื่นคัน
อืม ครับ
แล้วก็สารเคมีที่มาสัมผัสผิว
อ่า ในชุมชนคือเจอปัญหานี้
เจอปัญหานี้เลยค่ะ
จำได้ตอนที่เล่า จุดเริ่มต้นคือมีผดผื่นใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะใช่
ค่ะ
ของคนในชุมชน
ใช่ค่ะ
ก็เลยไปหาสมุนไพร
ข้อมูลใช่
ที่มันจะแก้ตรงนี้ได้ก็คือเป็นรางจืด
ใช่ค่ะ เป็นหลังจืด
อ่า
หลังจืดต่อมาเนี่ยค่ะ ก็บอกว่า
ครับ
เอ๊ะ มีสิว
อ่า
มีสิวขึ้นตามตามตามหน้าแล้วก็ตามผิว
ครับผม
จะไปเจอตัวนี้อีกตัวหนึ่งค่ะ ที่ที่เป็นข้อมูลก็คือตัวยะนาง
อ่า ครับ อ๋อ
ค่ะใบยะหนึ่ง
คล้ายกันเลย
แสดงว่าแต่ละสีเนี่ยคือส่วนผสมไม่เหมือนกัน
ก็คือใช้ตัวสมุนไพรแตกต่างกันค่ะ
อ่า
กินซาลีนออร์แกนิกเหมือนกัน
อ่าสารตั้งต้นเหมือนกันแต่ว่าสมุนไพรที่ใส่ลงไปเนี่ยแล้วแต่ว่าเราจะเอาไปแก้อะไร
อย่างเงี้ยค่ะ ใช่ ใช่ค่ะ
อันนี้เป็นรางจืด
ใช่ค่ะ
อันนี้เป็น
ยะนาง
ย่านาง ย่านางนี่แก้
ยะนางนี่เกี่ยวกับเรื่องของการอุดตันของไขมันในผิว
อ่า
นะคะ
นะล้างหน้าได้เลยอ่ะสีส้มแบบนี้ฮะ
ล้างหน้าได้เลย สีส้มจะเป็นขมิ้นค่ะ
เป็นขมิ้น
ขมิ้นเนี่ยค่ะจะทำให้
ช่วยอะไรฮะเนี่ยฮะ
จะช่วยเกี่ยวกับเรื่องของอ่าจะช่วยเกี่ยวกับเรื่องของ การอักเสบ
อ่า
ลดอาการอักเสบ
สิวแบบพุพองอักเสบ
ค่ะ ถ้าอักเสบเนี่ยต้องใช้ตัวนี้ใช่
มีแผล อะไรแบบนี้ ได้เลยนะฮะสีขาวแบบนี้ฮะ
ได้เลย สีขาวจะเป็นกลุ่มของมะพร้าว
อ่า
มะพร้าวเพิ่มความชุ่มชื้นก็เป็นมะพร้าวออร์แกนิกอีกแล้วค่ะ
อ่า
นะคะเพิ่มความชุ่มชื้นให้กับผิว
ใครผิวแห้ง
ก็ใช้ตัวนี้ค่ะ
ตัวนี้ได้เลย
ตัวนี้ได้เลย
นะใสๆแล้วครับแบบใสๆอ่า
ใสๆตัวนี้ จะเป็นว่านหางจระเข้
อ๋อ
ก็คล้ายๆจะคล้ายๆกับตัว
ครับ
มะพร้าว
มะพร้าว
เพิ่มความชุ่มชื้น
ชุ่มชื้นอันนี้แห้งก้านเนี่ยใช้ได้เลย
อ่า
ถ้าเป็นว่านหางจระเข้นะคะ
ครับผม
ค่ะตัวนี้เลย
อ่านี่เป็นรูปแบบของสบู่เห็นบอกว่ามันมีผลิตภัณฑ์ตัวอื่นที่เราก็พยายามเสริมขึ้นมาเอายาหม่องฮะ
เป็นยาหม่องค่ะ
ยาหม่องสีขาวสวยงามนะฮะ
ค่ะ
ค่ะ
อ่ากลิ่นหอมชื่นใจ
กลิ่นหอม
นะฮะ
เนื่องจากว่าเนื่องจากว่าใส่สูตรพิเศษก็คือจะเติมเกี่ยวกับเรื่องของยูคาลิปตัสกับตัวมิ้นท์ลงไป
อ๋อเติมไปในนี้ด้วย
เติมลงไปด้วย
ครับผม
ก็คือนอกเหนือจากสารตั้งต้นที่เป็นน้ำมันละกำเอยก็ดีหรือว่าเป็นเกี่ยวกับเรื่องของการบูรพิมเสนหรือว่าเมนทอลเนี่ยค่ะเราก็เติมกลุ่มของยูคากับตัวมิ้นท์ลงไป
ครับ อ่า
เพราะฉะนั้นจะลดเกี่ยวกับเรื่องของความร้อนแรง
ครับก็คืออ่ะถ้าจะดมเนี่ยจะต่างจากยาหม่องทั่วไปยาหม่องทั่วไปเนี่ยเปิดฝามาจะฉุนละกลิ่นอ่าอ่าแต่อันนี้คือกลิ่นจะแบบไม่ฉุน
นะคะ จะรู้ว่าเป็นยาหม่อง ค่ะ
นะ
เราจะออกแนวบาร์มเป็นบาร์มอะค่ะ
กลิ่นเบาๆ อ่า นะฮะ
วัยรุ่นใช้ได้
สมุนไพรออร์แกนิก
ใช่ค่ะ
อ่านะฮะ อ่ะตัวนี้เป็นสีเขียวฮะ
สีเขียวเนี้ยเราเป็นช่วงทดลองก็คือใช้รางจืดกับตะไคร้
อ่า
เพราะว่าเวลาที่แบบว่าเป็นคันเนี่ยค่ะแต้มได้เลย
อ๋อ
สรรพคุณของรางจืดก็คือช่วยในเรื่องของการล้างสารอยู่แล้วไงคะ
ครับ
ค่ะก็เลยลองทำมา
กลิ่นหอมชื่นใจนะฮะสมุนไพรไทยแท้ๆเลยนะฮะอ่ะสีใสอันนี้ปกติ
กลิ่นหอม ค่ะ ค่ะ สีใสนี้ก็เป็นพิมพ์เสนน้ำตาเราเติมโรสแมรี่เพื่อเพิ่มในเรื่องของความทรงจำของคนที่สูดดมเข้าไป
อ๋อช่วยให้ความจำดีขึ้น
ดีขึ้น
นะฮะ
จำชื่อพี่ได้ใช่ไหมคะ
ครับผมเอ๊ะพี่อะไรนะฮะ
ดมดมนิดนึง
นะ อ๋อพี่รถนี่เอง
ใช่ค่ะเนี่ยเพิ่มความ
นะฮะ ก็ เนี่ยสมุนไพรแต่คือผมเหลือบไปเห็นอันหนึ่งคือเนี่ยฮะที่มีการเปลี่ยน แพ็กเกจ
อยากเปลี่ยนบรรจุภัณฑ์เนื่องจากว่าเป็นกลุ่มของโลกยิ้ม
ครับ
อยากใช้เป็นไผ่ ก็เลยเป็นลักษณะของการนำบรรจุภัณฑ์ที่จากแก้วธรรมดามาเป็นไผ่
อ๋อ ครับ คือไม่ค่อยเห็นด้วยนะ ที่เป็นบรรจุภัณฑ์ที่มาจากธรรมชาติในลักษณะแบบนี้อ่ะข้างในก็เป็นแบบนี้ให้คุณผู้ชมใช้ได้เหมือนเดิมเป็นลูกกลิ้งสะดวกสบายเหมือนเดิม
ค่ะ ใช้ได้เหมือนเดิม ใช่ค่ะ
นะฮะข้างในก็เหมือนเดิมแต่ว่า
เป็นไผ่
เป็นไม้ไผ่
แต่จริงๆแล้วเป็นรูปแบบอันนี้เป็นโมเดลที่จะให้กลุ่มวิสาหกิจชุมชนเนี่ยค่ะประดิษฐ์ขึ้นมาเอง
ครับ อืม
อันนี้ยังเป็นลักษณะของโมเดลที่เราสามารถสั่งมาได้อะค่ะ
ครับ
ค่ะ
ในอนาคตในกลุ่มอาจจะผลิตเองทำเองจากวัสดุที่มีอยู่ในพื้นที่
ทำเองใช่ ใช่ค่ะเขามีไผ่อยู่แล้ว
อ่า ครับผมโอ้น่าสนใจทีเดียวนะฮะคุณผู้ชมที่สนใจเนี่ยไปตามดูได้บนเพจ
ค่ะ
Facebook มีไหมฮะ
มีค่ะก็วิสาหกิจชุมชนโลกยิ้มเลยค่ะ
ครับผม
นะคะมีเพจอยู่แล้วค่ะ
ครับผม
ค่ะ
วันนี้จาก NBT มีคำตอบมีราคาพิเศษให้คุณผู้ชมไหมฮะ
อืมถ้าเป็น ห้าสิบ กรัมแบบนี้ค่ะ ถ้าเป็นบอกว่ามาจากรายการนี้สามก้อนร้อยเลยค่ะ
ครับ สามก้อนร้อยเลยปกติ
นะคะ ปกติขายอยู่ประมาณ สี่สิบ บาทค่ะ
ครับผมนะฮะราคาพิเศษให้เลยแล้วก็ทุกๆผลิตภัณฑ์เดี๋ยวมีราคาพิเศษให้กับคุณผู้ชมนะฮะ
ราคาพิเศษให้เลย ใช่ค่ะค่ะ
วันนี้ขอบพระคุณครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่
ครับผมนี่
สวัสดีค่ะ
ะ
คือทั้งหมดของรายการ NBT มีคำตอบในวันนี้นะครับขอบพระคุณคุณผู้ชมทุกท่านที่ติดตามรับชมพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
แค่คุณกดโทรมา NBT